ครูไพบูลย์ฟาดกลับเอ๋มิราปมดราม่าค่าเลี้ยงดูบุตรขอร้องเลิกยุ่ง เรียกว่าเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลอีกแล้วค่ะสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนและอดีตภรรยาเอ๋มิรา หลังก่อนหน้านี้เอ๋มิราออกมาโพสต์ชนะคดีฟาดอดีตสามีไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรตามคำสั่งศาลเดือนละ 10,000 บาท แต่โพสต์อวดรวย ล่าสุดครูไพบูลย์ออกมาเคลื่อนไหวฟาดกลับพร้อมเปิดเหตุผลว่า จากประเด็นเรื่องเมื่อวาน ระหว่างผมกับผู้หญิงคนนั้น คดีค่าเลี้ยงดูบุตรที่เมื่อวานเราได้มาขึ้นศาลเยาวชนจังหวัดเลย ในกรณีที่ผู้หญิงคนนั้นได้ไปโพสต์บอกสังคมว่าผมไม่ยอมจ่ายหรืออะไรต่างๆนานา ผมขอพูดความจริงตรงนี้ และหวังว่าท่านผู้พิพากษาในศาลนี้ ท่านจะเห็นนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริงทั้งหมด คือเราทั้งสองคนตกลงกันแล้วว่า เรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรผมยินยอมจ่ายให้ลูกเดือนละ 10,000 บาท เข้าบัญชี เพื่อเด็กชายตำนานเพลงแสงเดือนทุกเดือนจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ หรือ 20 ปีบริบูรณ์ โดยให้บุตรมีอำนาจถอนเงินในบัญชีเพียงผู้เดียว หลังจากตกลงกันเรียบร้อยศาลมีคำสั่งให้ไปเปิดบัญชี ผมก็พร้อมที่จะเปิดและโอนฝากให้ลูกในวันนั้นเลย แต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไม่พร้อม และขอเลื่อนเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ แล้วเขาก็โพสต์ว่าผมไม่ยอมจ่าย ให้คนมาด่าผมแบบที่ทุกคนเห็น เขาทำแบบนี้จนเคยชิน และสุดท้ายนี้เมื่อทุกอย่างมันจบแล้วกลับละครับ ขอให้ผู้หญิงคนนั้นอดีตแม่ของลูกผม เลิกยุ่งกับชีวิตผม เลิกพูดถึงผมต่างคนต่างอยู่ เรื่องของลูกผมเลี้ยงและดูแลได้ตลอดชีวิต หยุดพูดถึง หยุดสร้างกระแส ต่างคนต่างใช้ชีวิตทำมาหากินด้วยตัวเองอย่างสุจริตชนเถอะครับ ถือว่าผมขอร้อง